มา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  มากินข้าว ด้วยกันอันนี้มันปลา ทูหรือปลารีดเนี่ย
ปารีสจ้ะปารีส
ใหญ่มาก แล้วรีดอะไร ทำไมจะจำหนัง ก็ปลารีด มากินข้าวกันจ้าทุกคน ก็ช่วงนี้พี่สุก็จะกินได้สบายนิดนึงเพราะว่าน้ำหนักมันคงที่แล้วค่ะ น้ำหนักมันคงที่แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากก็กินทรงๆไว้แต่ว่ากินแค่วันละหนึ่งมื้อเท่านั้นค่ะมื้ออื่นๆเราก็ชงโกโก้กินปกติจ้ะ ค่ะแล้วก็ออกกำลังตามวัยของเรานะคะเพราะว่าพอน้ำหนักเราลงเยอะๆมันจะเหี่ยว ที่เราไม่กินอาหารเลยก็ไม่ได้ต้องกินวันละมื้อแต่ช่วงแรกๆ ช่วงอาทิตย์ที่3เนี่ยอาทิตย์ที่2ที่3พี่ซุจะชงแต่โกโก้กินอย่างเดียวเลยไม่กินอาหาร
เมนูวันนี้มีอะไรบ้างคะ
นี่พอ วันนี้นะคะก็มีปลาทูทอด นะฮะแล้วอันนี้ก็เป็นแจ่วปลาทู อุ้ยเป็นแจ่ว
เกี่ยวปลาร้า
ปลาร้าป่ะ
เกี่ยวปลาร้า
แจ่วปลาร้าแจ่วปลาร้าเป็นตอนอีแกะ
ปลาร้า
ส่วนนี้แกงส้มค่ะแกงส้มน้ำพริกแกงใต้นี่เป็นน้ำพริกแกงส้มของพี่เอกชัยนะ คะซื้อมาวันนั้นที่ไปออกบูธซื้อมาค่ะ
อร่อย
แกงส้มมะละกอใส่กุ้ง
แกง ใส่กุ้งค่ะแต่ว่ากุ้งมันเสียชีวิตหมดแล้วค่ะกุ้งมันหายตัวหมดแล้ว ส่วนอันนี้น้องสาวก็พัดเลยผัดคะน้าหมูสามชั้น
จ้ะเดี๋ยวละ
ส่วนนี้ก็ผักค่ะ อ่ะ กินเลยกินทายซิว่าฉันจะตักไอก่อน นะ
ฉันว่าแจ่ว
ผิดปลาทู
โอ้แทงหวยไม่ถูกว่ะ
ปลาทูตัวไหน ตัวไหนที่จะมีไข่อะ
ตัวนี้
แม่ว่าตัวนี้เนี่ย
จ้ะ
เดี๋ยวโทษนะ ขนาดที่กินก็ยังเรื่องมากเลย เอ๊ะเก่ง
เอ๊ เห็นท้องมันป่องป่อง
ถ้างั้นคุณแมวเขามีไข่อะไรกินนะมัน เขาบอก
ไว้
อ่ะขอบิเลยเด้อขออนุญาต
อืม
กินข้าวกับปลาทูมันก็ต้องมือตัว
ไข่ยาวซะด้วย
ไข่ปลาทูนี่
อืม
ไม่ใช่ว่าไข่ยาว ไข่ป้า
ไข่หมา
<laughs> ขาไหม ตัวยังไงเลย
อืม
ตัวเท่าไรนางนี่ตื้อมาเก่งเท่าไร
เข่งละตัวละ40จ้ะ ตัวละ40
40นะ
จ้ะ
โอ้ ถูกนะเนี่ยตัวเพราะตัวมันใหญ่
จ้ะ ก็เอาลมใส่
ปลาทูหรือปลาวาฬ
เป่าลมใส่เนี่ย
หยอกหยอก
ขออนุญาตกินมือเด้องั้น
จ้ะ อร่อยปลาร้าก็ฉีกให้เรียบร้อย
จับเป็นตอนๆละเรียบร้อย
จ้ะ
จัดหนักไปเลยมื้อเช้าคุณลูก
ผักลวก
เมื่อวานไปถ่ายละครเห็นพักกวางตุ้งมีดอกโอ้โห ซื้อมา4 มัดเลยค่ะ เพราะว่ากวางตุ้งต้องมีดอกนะ
ใช่
แม่ไปเอาน้ำหน่อยไป
จ้ะ
เอาน้ำหน่อยเอาจาน หน่อยมาให้บีบน้ำพักอันนึงดู
จ้ะ
เพราะพักมันมีน้ำ เดี๋ยวโค้ดที่มือด้วย
อ่ะคุณลูก
ตังเก้า
You're welcome ไอเวนกรรม
ชอบกินแก่ๆ
ชอบแก่ๆนี่
ชอบพักนะแก่ๆ
อ๋อ
แต่คนไม่ชอบ
คนแก่ก็ดีนะ
คนแก่ชอบแต่ว่าคนเกอะไม่ชอบ
มันเคอะอะไร
แย่แกเล่นนะคะ
สนุกสนานกันไปตามประสาแม่ลูกผูกจิตเฟอร์รี่วิปผูกใจ มานั่งดูลูกสาวกิน อร็ดอร่อย
ชวนกินก็ไม่กิน
อืม
ให้ลูกกินก่อน
วันนี้เดี๋ยว ส่งไลน์ไปโรงพยาบาลละเดี๋ยว ไอ้ที่จะให้ตัดขนฟูจิอ่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวดูว่าเขาทำได้ป่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณแม่จะส่งข่าวเดี๋ยวถ้าไงจะให้เกะมารับน้องไป
จ้ะ จ้ะ
แต่บอกรายละเอียดเข้าไปแล้วว่า
อันนั้นผักอะไรแม่
อันนี้ชาอม
อืมปลาร้าเป็นตัวเลยเนาะ อืม
ไม่ใช่เป็นตัวน้ำปลาทู
อ่า เมื่อกี้คุณแม่ก้มหัวลงมากินไม่มีหงอกเลยเนาะ ไม่มีเลยแม่นอนกิน
ยอมไปอ่ะ ยอมไปแล้วไม่มีเลย
ผมดำดี
ดีแฮเขาช่วยดูแลคุณตุนอยู่ค่ะ
อืมอืม
โอ้ ปลาทูอร่อยๆนะหนู
จ้ะ จะได้จำไว้
มันดีใช่ไหม
เห็นตัวใหญ่คุณแม่ชอบก็เลย อืมผัก คุณยังงง
มันเป็นคนชอบกินปลาทู
เสริมความจำนี่
มันช่วยบำรุงสมองนี่แมว โอ้งั้นแมวต้องกินเยอะๆนะ
โอ้ยฉันต้องกินที่หนึ่งเป็นเข่งกันละท่านั้น ว่าไป
เพื่อบำรุงสมองแมวต้องกินอย่างโอ้โห กินปลาทูเป็นอาหารเนี่ย กินผักคำเลย
เขาม่วนพักเก่งๆนะ
อันนี้ยอดเลยเนาะซื้อมาเมื่อวานเหมือนกัน
ฟักทอง
ยอดฟักทอง ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ฟักแมว
ยอดผักแมว
แม่ก็มาพูดพาหนูพูดฟักทองหนูก็เลยทองไปด้วย ฟักแมวอร่อยค่ะ
ผักแมว
ฟักแมวไม่ใช่ฟักแมวยอดอ่อนๆอร่อย
อืมคุณลูกเขาชอบกินยอดแก่
จะมาอ่อนยังไงก็คนนึงบอก ก็คนนึงบอกชอบกินแก่ๆจะมาให้กูกินอ่อนๆอยู่ มึงจะเอา แก่ๆไปกินเองใช่ไหม
ๆตูนมันกินแก่อยู่แล้ว
ไม่กรอบ
โอเคอีกรอบอีกรอบอือหือ
ก็ตุนทำอร่อย ยอมมันอันนี้
อร่อยทุกอย่างตูนทำ
อร่อย
เจริญอาหารดีนะ
กินวันละมื้อโอเคมีผักด้วยมีอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไร ขออีกสักคำคุณ
สักคำหนึ่งเด้อ
จ้า
เดี๋ยวอันนี้ฉีกไปละคำนี้ฉีกไปละเดี๋ยวคำต่อไปจะฉีกหมากินละ
เดี๋ยวฉันจะไปจัดการหมาก่อนนะ
อันนี้มะเขือมาจาก
บ้านพี่ลึก
เนี่ยค่ะมะเขือมาจากสวน จารึก โอเคค่ะแซ่บๆน้ำกันจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะที่มาเบิ่งกันเด้อ